ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปต่อกันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมแล้วก็ที่สำคัญนะคะสำเร็จลุล่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คน ต้านภัยยาเสพติด ชิงถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีประจำปี 2566 ค่ะ ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ นายชาทิพย์รุจนะเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ได้มอบหมายให้นายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คน ต้านภัยยาเสพติด ชิงถ้วยพระราชทาน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี โดยมีปลัดจังหวัดกำแพงเพชร ในอำเภอเมืองกำแพงเพชร ส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยทีมนักกีฬาและกองเชียร์เข้าร่วมพิธีค่ะ
สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คนนะคะ โดยเริ่มจัดการแข่งขันระหว่างที่ 22-26 สิงหาคม มีทีมนักกีฬาเข้าร่วม 24 ทีมค่ะ โดยแบ่งกระจายไปทั้ง 11 อำเภอ โดยทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล 7 คนต้านภัยยาเสพติดชิงถ้วยพระราชทาน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้แก่ทีมชมรม To Be Number One องค์การบริหารส่วนตำบลเพชรชมพู อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
แสดง